สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับการจัดเก็บเสื้อผ้าสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ซึ่งในคาบก่อนๆเราได้ศึกษากันไป เบื้องต้นแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะให้เด็กๆเปิดในหนังสือ นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในส่วนของข้อที่สี่ใหญ่ นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่าเขาให้ทำอะไร ในกรอบสีฟ้าๆตรงนี้ นะคะ เขาบอกว่า ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่านักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามลงในแผนภาพความคิดนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแผนภาพความคิดมาให้แล้วอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมคะ ทีนี้ในกรอบสีฟ้าๆนะคะ ให้เด็กๆลองอ่านดูเขาให้สถานการณ์มาสถานการณ์หนึ่งนะคะ เช่น B ต้องการจัดเก็บสิ่งของ ลงในชั้นวาง ของให้เป็นระเบียบ โดยมีสิ่งของต่างๆดังนี้ ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด หนังสือเล่มหนา ห้าเล่ม สมุด ห้าเล่ม ตารางเรียนประจำวัน ภาชนะเปล่า หนึ่งชิ้น เหมือนเขาจะไปโรงเรียน อ่า เหมือนเขาจะไปโรงเรียน เพราะว่าเขา เขาต้องการจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบนะ อ่ะ ลองดูนะคะ ก็เขาจะมีวิธีการจัดเก็บอย่างไร นักเรียนคิดว่าเขาจะมีวิธีการจัดเก็บยังไง อันดับแรกต้องดูอะไรก่อนคะ ข้อที่หนึ่ง ดูอะไรก่อน ดูตารางเรียนประจำวันก่อนเลยใช่ไหมคะ อืม อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนดินสอ ดูตารางเรียนประจำวัน ข้อที่สองนะคะ ดูอะไร ข้อที่สองจะต้องทำยังไงบ้าง อ่ะ นอกจากดูตารางเรียนแล้วเราก็จะต้องแยกดินสอ ปากกาใช่ไหมคะ อ่ะ ข้อที่สอง เขียนลงไป แยก ดินสอ ปากกา ไม้บรรทัด หนังสือสมุดใช่ไหมคะ อ่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะขวางทางคุณครูนะคะ จากนั้นนะคะ เขาจะมีภาชนะเปล่าอยู่หนึ่งอันใช่ไหมคะ อ่า เราคิดว่าภาชนะเปล่านั้นควรจะใช้ยังไงได้ ใช้เป็นการใช้เอาไปเก็บพวกอุปกรณ์ปากกาดินสอได้ไหม ได้นะคะ ลองเขียนดูนะคะ แล้วก็สมุดหนังสือล่ะคะ ควรทำยังไง อ่า สมุดหนังสือ สมุดหนังสือนะคะ ก็จัดเรียงตามตารางเรียน แล้วก็เก็บไว้ที่ชั้นวางอย่างนี้นะคะ เขาจะจัดเก็บสิ่งของยังไง พอแยกปากกาดินสอแล้วก็ข้อที่สามก็จะเป็น เอาดินสอปากกาไม้บรรทัดนะคะ ใส่ไว้ในกล่องเปล่าหรือภาชนะเปล่าใช่ไหมคะ ให้เรียบร้อย อ่ะ เด็กๆก็ลองเขียนลงไป ข้อที่สี่ทำยังไงต่อ สมุดหนังสือล่ะจัดเก็บหรือยัง อ่ะ ข้อที่สี่ก็สมุดและหนังสือนะคะ ก็จัดเรียงตามตารางนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็เอาวางไว้ที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ประโยชน์ ประโยชน์ของมันคืออะไร เด็กๆลองเอาไปเขียนดูนะคะ อ่ะ ประโยชน์ อะไรบ้างที่ได้รับจากการปฏิบัติเมื่อสักครู่นะคะ ข้อที่หนึ่งเลย เวลาเราจะใช้งานก็คือหยิบจับได้สะดวกใช่ไหมคะ นอกจากจะหยิบจับได้สะดวกแล้ว มีอะไรบ้างอีก ข้อสองมีอะไร เขียนลงไป หยิบจับ นะคะ อ่ะ ก็ยังมีอีก อ่ะ ทีนี้เกิดความประหยัดอะไรบ้างจากการปฏิบัติเมื่อสักครู่ในเมื่อสักครู่ที่เราปฏิบัติไปนะเรามีความประหยัดยังไงบ้างนะคะ ประหยัดเวลาในการค้นหาเลยอันแรก ประหยัดเวลา ในการค้นหา มีอีกไหมข้อสอง ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ อ่า ต่อไปข้อที่สาม เกิดความปลอดภัยอะไรบ้างจากการปฏิบัติ ความปลอดภัยอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าของเราไม่เป็นระเบียบนะคะ อาจจะมีพวกสัตว์มีพิษมาซ่อนอยู่ก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า เพราะเราจัดของไม่ระเบียบ แต่ถ้าเราจัดของให้เป็นระเบียบแล้วก็อาจจะไม่มีพวกสัตว์มีพิษมาอยู่อาศัยนะคะ หรือว่าปลอดภัย หรือว่าสิ่งของเราไม่ชำรุดเสียหาย อ่ะ เอาเป็นสิ่งของไม่ชำรุดเสียหาย ข้อสองมีอะไรอีกไหม อ่ะ ลองเขียนดูนะคะ ให้เด็กๆลองเขียนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สำหรับคาบนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็ลองทำใบงานที่ในหนังสือที่คุณครูให้ไปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะ สำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ